เซลีนปล่อยภาพลิซ่ามาในสไตล์ชาวร็อก ลิซ่าไปช้อปปิ้งกับมินะ วงทไวลิซ่ามีข่าวใน bollywood อินเดีย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
เซลีนปล่อยภาพลิซ่าล่าสุด เซลีนมีการปล่อยภาพเรื่อยๆเลยนะ ภาพล่าสุดเป็นภาพเหมือนสาวญี่ปุ่นมาก เป็นภาพที่ดู perfect มาก ผมยาวทรงหน้าม้าที่ดูดีมาก และการแต่งหน้าเหมือนชาวร็อกญี่ปุ่น ถ้าลิซ่า comeback ในแบบชาวร็อกคงจะเท่น่าดู ก็เพราะหน้าลิซ่าไปได้ในหลายสไตล์อยู่แล้ว ถ้าน้องมาในสไตล์ชาวร็อกนะ โอ้โห ไม่อยากจะคิด สาวๆคงกรี๊ดน่าดู เพราะลิซ่าใส่สไตล์แบบเท่มันขึ้นมาก หล่อเท่มาก นึกภาพนะ เวลาลิซ่าร้องเพลงร็อกคงมันมาก คงโยกหัวไม่หยุดแน่ และชาวตะวันตกเขาน่าจะชอบเพลงแบบมันๆ มีชาวจีนเจอลิซ่าไปเที่ยวช้อปปิ้งที่เกาหลี ไปเที่ยวกับมินาวงทไวซ์อยากเจอลิซ่าก็ต้องเจอลิซ่าตามแหล่งช้อปปิ้ง เพราะเมนเราเป็นสายช้อปปิ้ง ลิซ่ากับมินาคงสนิทกันมาก เพราะสองคนนี้ จะชอบเที่ยวด้วยกันบ่อย เอาจริงลิซ่ามีเพื่อนที่เป็นไอดอลเยอะมาก แต่น้องมักจะไม่ค่อยบอก ที่รู้ก็มีไอดอลนี่แหละที่เป็นคนบอกว่าสนิทกับลิซ่าเช่น บังชาน มินะ จีโย จินซอก และอีกหลายคนเลย ลิซ่าก่อนจะกลับจากช้อปปิ้งเจอแมวหน้าร้าน มีการถ่ายรูปแมวด้วย เจ้าทาสแมวจริงๆ น้องลิซ่า อย่าบอกนะว่าจะเอากลับไปด้วย ที่บ้านก็จะเต็มบ้านอยู่แล้ว เจ้าทาสแมวจริงๆลิซ่า ไม่ว่าจะเจอแมวที่ไหนเป็นต้องถ่ายตลอด เรามาต่อกันที่เรื่องไฝลิซ่า ความไฝลิซ่าก็มีการพูดถึงด้วยนะปังไม่ไหว คุณอุ้มลักขณาพูดถึงไฝลิซ่า บอกว่าเป็นไฝลิซ่าและไฝยาย่าที่อยู่ตรงคอนั้นเป็นไฝมหาราณี คุณอุ้มบอกว่าถ้ามีไฝตรงกลางที่คอ เงินจะเข้ามาไม่หยุด คราวนี้แหละจะเกิดซอฟต์พาวเวอร์การสักหรือเปล่า เพราะใครๆก็อยากเป็นเหมือนลิซ่า เชื่อแน่นอนว่าจะมีคนตามไปสักไฝแน่นอน เพราะจะได้เหมือนลิซ่า แอดเองก็สนใจเหมือนกันนะ อยากเป็นเหมือนลิซ่า อยากให้มีเงินไหลมาเทมาเหมือนกัน เรามาต่อเรื่องในวันเด็กแห่งชาติ ทางกระทรวงวัฒนธรรม เผยผลสำรวจโพลวันเด็กแห่งชาติ และลิซ่าได้ติดโพลสำหรับเด็กๆ ที่อยากเจอที่สุด ลิซ่านี่จะครองใจทุกเพศทุกวัยจริงๆ แม้กระทั่งผู้สูงอายุก็มีการชอบลิซ่าเยอะมาก มีความชื่นชมที่ลิซ่ามุมานะในการทำงานจนประสบความสำเร็จ เรามาต่อกันที่คนดังในอินเดีย ลิซ่ามีขึ้นในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ของ bollywood เอาจริงคนนอกใน bollywood จะขึ้นในหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งของ bollywood ยากนะ แต่ลิซ่าชีทำได้และเป็น K-pop คนเดียวด้วยนะเพราะชีมันเลิศไง ตอนนี้หลายประเทศแล้วที่ทำข่าวเกี่ยวกับลิซ่า
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ